สวัสดีครับทุกคนฮะพบกับเกมเซลดากับแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ใกล้ๆจุดหมายที่หนึ่งนะฮะแต่ว่าศาลเจ้านี้เนี่ยเราจะต้องเข้าไปด้านในนะครับซึ่งด้านในสุดก็คืออยู่ตรงนี้เนี่ยศาลเจ้าที่ผม mark ดาวไว้นะครับตำแหน่งนะฮะจะอยู่ในหอคอยใกล้ๆกับหอคอยเฮบูรานะครับแล้วก็ข้างล่างคือหอคอยอะไรอ๋อตรงนี้นะฮะเนี่ยอ่านไม่ออกอันนี้คันจิ <laughs> นะฮะก็มาตามเนี่ยหุบเขาหุบเหวตรงนี้นะฮะเนี่ยมันจะอยู่ตรงทางเข้าตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นวิหารที่ถูกลืมนะฮะโอเคเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เน้นชุดป้องกันที่เยอะไว้ก่อนเยอะไว้หน่อยก็แล้วกันนะ
ウルボザの怒り、
โอเค
いつでも放てるよ。
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปด้านในกันนะฮะเพราะว่าด้านในเนี่ยมันจะมีพวกการเดียนโอเคไปกันเลยถึงเปล่าโอเคนี่ฮะเคยมารอบนึงแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นไม่รู้ว่ามีศาลเจ้าด้านในนะฮะเพราะว่าเห็นเห็นพวกการเดียนปุ๊บ <laughs> ใจไม่ใจคอไม่ดีเลยดูดิเพียบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นระวังฮะเนี่ยกะจังหวะดีๆฮะพอมีดีปุ๊บฮะเราก็ไปฮะไปต่อกระโดดลงอ่าแล้วก็ขึ้นไปใหม่นี่ฮะอ่าโอเคเห็นศาลเจ้าแล้วนะขึ้นอ่าเฮ้ยตรงนี้ทำไมลมไม่มีอ่ะอ๋อชิบหายแล้วลมหมดว้าโดนแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วลมมันหมดโอ้โหเพียบเลยเพียบเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 เอาละเอาละโอเคโอเควิ่งไปฮะวิ่งไปฮะศาลเจ้าอยู่แค่ข้างหน้าแล้วปล่อยกูไปโอเครอดแล้วศาลเจ้าชื่อว่าโรนะคาตะนะฮะโอเคปลดล็อกแล้วก็เข้าไปด้านในกันฮะนะใครที่เลือดน้อยก็ระวังกันนะฮะโอเคลงมาแล้วนะฮะศาลเจ้านี้ไม่มีปริศนาอะไรแล้วนะฮะหลังจากที่เราวิ่งผ่าดงการเดียนโอเคก็ง่ายดีฮะอ้าวได้ดาบ ไอเทมเต็มอีกเวนไอเทมเต็มนะทิ้งหอกนี้ไปแล้วกันใช้มานานละอันนี้รู้สึกจะเป็นดาบสองมือนะฮะโอเค ก็ตอนนี้น่าจะได้ประมาณร้อย ร้อยอันละศาลเจ้านะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ